ก็บน dashboard นะครับ จะมีอีกแถวหนึ่งขึ้นมานะครับ แถวนี้ก็คือจำนวนต่อถาด ซึ่งไอตัวโมเดลทุกอันที่อยู่ในนี้ครับ เวลาที่ Import เข้ามาเนี่ย มันจะถูกกำหนดให้เป็น 80 อยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้กดปุ่มขาวปุ๊บ มันจะส่ง 80 นับยอดเข้ามาที่ dashboard ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโมเดลไหนที่จำนวนต่อถาดไม่ได้เป็น 80 อย่างเช่นเป็น100ต่อถาดนะครับ เราก็มาแก้เลขตรงนี้ได้นะครับ วิธีการแก้ก็คือกดตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีจำนวนต่อถาดขึ้นมานะครับ ถ้าจะแก้ก็กดปุ่ม change ข้างล่างก่อนนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บตรงนี้จะแก้ไขได้นะครับ ก็แก้เลขอย่างเช่น 100 แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กด save แล้วก็ปิดได้เลยนะครับ ตัวเลขก็จะเปลี่ยนเป็น100ต่อถาดแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เวลาที่กดปุ่มขาวมันจะนับ 100 แล้ว ไม่ได้นับ 80 แล้วนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าเป็นเศษอื่นๆนะครับ ก็กดปุ่มเหลืองนะครับ ไอ้ตรงนี้ไว้สำหรับเซตตัวเลขของปุ่มขาวเท่านั้นนะครับ โอเคครับ